อยู่ด้วยกันต่อกับรายการ Teens Update ค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงนี้เนี่ยมาอัปเดตเรื่องราวของการเปิดตัวโปรแกรมบ้านราคาประหยัดสำหรับปีใหม่จากรัฐบาลค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีมากกว่า 100 โครงการตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยของทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าโครงการบ้านคุ้มค่าราคาโดนใจรับปีใหม่ 2568 นี้เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นในการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางค่ะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ดำเนินการจัดระเบียบลดราคาอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศ 5-20% รวมทั้งสิ้น 102 โครงการค่ะและมีการลดราคาโครงการบ้านเอื้ออาทรอีก 47 โครงการด้วยซึ่งราคาเริ่มต้นก็จะเหมาะสมและก็สามารถจะเข้าถึงได้ง่ายโดยห้องชุดขนาด 24 ตารางเมตรราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 250,000 บาทและขนาด 33 ตารางเมตรเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 390,000 บาทพร้อมวางเงินจองเริ่มต้นที่ 1,000 บาทตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 เลยสำหรับผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินแต่ยังไม่ได้รับอนุมัตินะคะสามารถยื่นขอสินเชื่อใหม่ได้ในโครงการสินเชื่อเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยโดยในส่วนนี้อัตราดอกเบี้ยพิเศษจะอยู่ที่ 1.5% ใน 4 ปีแรกและ 2.25% ตั้งแต่ปีที่ 5 เป็นต้นไปสำหรับกลุ่มเปราะบางค่ะอย่างเช่นผู้พิการผู้สูงอายุหรือพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะก็จะได้รับเงื่อนไขที่คล้ายกันโดยสามารถผ่อนชำระได้นานถึง 40 ปีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะถ้าหากว่าผู้ที่สนใจโครงการนี้แต่ไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อก็ยังสามารถทำสัญญาเช่าซื้อโดยตรงกับการเคหะแห่งชาติได้โดยมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษในช่วงปีแรกๆและระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยสูงสุดไม่เกิน 30 ปีใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะโครงการบ้านคุ้มค่าราคาโดนใจรับปีใหม่ 2568 สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 1615 หรือสอบถามไปได้ผ่าน Facebook Fanpage การเคหะแห่งชาตินะคะก็อัปเดตเรื่องราวของที่อยู่อาศัยกันนะคุณผู้ฟังเป็นหนึ่งนโยบายที่คุณแพทองธารหรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงไว้เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ